อ่ะขยับแข้งขยับขารอกันก่อนรอกันก่อนนะคะอ่ะ <laughs> เพลงไม่มาสักทีเดี๋ยวจะเต้นแบบไม่มีดนตรีอะไรกันเลยเหรอ <laughs> นะคะก็วันนี้นะคะเรามีการแข่งขันสองระยะด้วยกันนะคะสิบเอ็ดกิโลเมตรแล้วก็ห้ากิโลเมตรนะคะสำหรับการ warm up เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตามระยะนะคะใครอยู่ในบริเวณนี้ไม่ต้องเป็นนักวิ่งแต่อยากจะ warm up ก็สามารถ warm up กันได้เนาะนะเมื่อเช้าให้มาตั้งแต่ตีสามค่ะเห็นยังซ้อมกันอยู่เลยเนี่ย <laughs> เหลือแรงนำไหมเนี่ย <laughs> นะคะ
Right, go, turn around, go, go, go.
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไร คนโสดฟังซาให้หน้าใจไม่ค่อยใครเล่านะ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบมีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่รู้ใจฉันอีก
น้องจะพาไป